ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สำหรับ FC ที่ขอมานะครับ โครงอะไรนะโครงสยามครับ ตัว FCD ครับ นี่ครับ ตัวนี้ละมั้งครับถ้าจำไม่ผิดครับ FCD ครับ เครื่องด้วยครับ แต่เฮียแกบอกขายแยกได้นะครับตัวนี้ครับเดี๋ยวบอกราคาครับโครง ประมาณนี้แหละครับสวยๆครับ โอ้ตาช้างสวยมากครับ โครงสยาม FCD ครับ ประมาณนี้ครับ ดูครับตาช้างสวยๆเลยครับ เดี๋ยวรีวิวเครื่องให้ด้วยครับ เครื่องนี้น่าจะประมาณ155ครับ ดูครับ สวยมากเลยครับ เหมือนรถใหม่เลยครับ รถใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยครับ ไอ้โครงนี่ประมาณ เห็นเฮียแกบอกประมาณ 27,000นะครับ โครงเปล่านี่ครับนี่ครับมีล้อ นี่ครับ แต่มีราคาเครื่องให้พร้อมครับ ดูครับ โอ้สวยมากเลยครับ นี่ยังไม่หลุดไม่ลั่นเลยครับ ดูครับใหม่ๆเลยครับ อันนี้รีวิวแบบไวๆนะครับ ที่ขอมาเนาะว่าโครงสยาม FCD ครับ อันนี้เครื่องนี่ 38,000ครับ บวกลบเอาครับ ไอ้เครื่องนี่ 38,000เนาะ โครงนี่ 27,000ครับ 50,000 60,000 64,000แล้วครับประมาณนี้แหละครับ 27,000 38,000ครับ คุ้มครับซื้อไปครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับใหม่ๆเลยครับกิ๊กๆเลยครับดูเครื่องครับไม่มีเยิ้มครับ ดูครับ ของก็เยอะเหมือนเดิมครับ เฮียแกขายออกไปเรื่อยๆครับ ดูครับ ของในร้านก็ประมาณนี้นะครับเยอะมากครับ สนใจสินค้าชิ้นไหนก็ ทักถามได้เนาะเดี๋ยวผมมารีวิวให้ครับ นี่ยันมาครับอยู่นี่ครับ ดูแบบเต็มๆครับโครงสยามครับ 27,000นะครับโครงตัวนี้ครับทรงสวยมากเลยครับ ดูครับรอบๆครับ รถไถนั่งขับก็ยังอยู่ครับออกไปคันหนึ่งแล้วครับ ไอ้คันนั้นติดจองไปแล้วครับไกลๆนั่น ขายออกไปแล้วครับ ราคาไม่แพงมากครับแสนกว่าๆครับ ดูครับ ช่างก็ประมาณนี้แล้วครับ ดูครับเครื่อง ประมาณ 160,000 170,000นะครับประมาณนี้ครับ อันนี้ย้ำอีกครั้งนะครับอันนี้ 27,000ครับโครงครับ นี่ครับนี่ครับ เครื่องนี่38,000ครับ155ครับดูครับเครื่องใหญ่ๆครับ ซื้อไปนี่ไม่ผิดหวังครับสวยๆเลยครับ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะรถสวยๆครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
คืนนี้คืนแรกพอดีคนเยอะ